มหาหวย สวัสดีทุกคนนะวันนี้มาพบกับอาจารย์อเนกศรศิลป์ อีกครั้งหนึ่งนะกับช่องมหาหวยนะอาจารย์ก็ไม่ได้มาบ่อยๆเลยช่วงนี้แบบติดธุระเต็มไปหมดเลยนะ อย่างแรกเลยอาจารย์จะไม่ค่อยมาลงคลิปนะถ้าอยากเจออาจารย์บ่อยๆได้เลขอาจารย์แบบทุกวันเลยเนี่ยแอดมาที่นี่เลย LINE แอดมหาหวยนะ @mahahuay อาจารย์จะอยู่ในนี้คือจะให้เลขในเนี้ยทุกวัน จันทร์ถึงอาทิตย์วันหยุดอะไรให้หมดทุกวันนะเข้าบ่อยกว่าหลุดนะ ทุกคนในเนี้ยเป็นพยานได้ว่าอาจารย์ให้เข้าบ่อยมากๆนะ วันนี้ไม่ได้จะมาคำนวณนะวันนี้จะมาให้เห็นเลยว่ามีเลขอะไรบ้างที่เด่น รองและกันเลขอะไรบ้างนะ วันนี้ก็ มาดูว่าเลขอะไรเด่นกัน จากที่อาจารย์คำนวณแล้วเนี่ย มาแน่ๆเลยเด่นเลย8 8นี่เด่นมาเลยนะ ลองอยากให้ลอง9นะ ถ้ากัน อาจารย์อยากให้กัน4นี่เลย8 9 4นะ2ตัวเดี๋ยวอาจารย์ให้ไม่ครบนะในคลิปอาจารย์ให้ไม่ครบนะถ้าอยากได้ครบให้แอดไปที่ LINE แอดมหาหวยนะ เดี๋ยวมาจับเลขกัน8 9เว้น8 4อันนี้6นะอันนี้6 9 4คือไอ้ที่ให้เนี่ยคือเลขที่ ออกตามสูตรเลย นะสูตรให้เลขอะไรอาจารย์จะให้แบบนี้เลย แต่เลขที่เว้นไว้คือเลขที่อาจารย์คาดคะเนเอาเองนะ อาจจะไม่ได้ตามสูตรแต่เข้าแน่นอนเข้าบ่อยมากๆนี่2ตัวเดี๋ยว3ตัวก่อน3ตัวอาจารย์ชอบแถมไปให้แต่ก็มีเข้าบ่อยอยู่นะ เห็นลูกศิษย์ก็มาบอกอยู่ว่าเข้า10งวดประมาณถ้านับเป็น10งวดก็เข้าประมาณ6งวดและ5งวด5งวดเดี๋ยว6เดี๋ยวขี้โม้เกินไปนะ5งวดมีเข้าแน่นอน3ตัว8 9 4นี่เลขเด่นๆเลย9 2 7 610นะ ตรงนี้เว้นไว้ให้ไปตามใน Line แอดนะ เดี๋ยวเซ็นก่อนนะเดี๋ยวจะไม่เชื่อว่าเป็นอาจารย์จริงๆ แล้วตอนนี้ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะกลุ่ม VIP ตอนนี้ ที่มีอยู่ประมาณ 170-180 คนนะ จะมีเลขให้ตลอดพูดคุยกันตลอดเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเลยนะ ก็ให้เช่าให้บูชานี่เลย กำไลอาจารย์จักรทองนะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นนะถึงสิ้นเดือนอาจารย์จักรทองจัดให้ นี่เลยแผ่นทอง บวกกำไลนี่ แล้วมี กล่องแพ็กเกจให้อย่างดีมีบทสวดให้ด้วย600กว่าบาทเท่านั้นคุณได้เข้ากลุ่มเลยแต่ถ้าซื้อแยกเนี่ย400กว่าแล้วนี่ก็เกือบ300ละ2แผ่น ซื้อคู่ถูกกว่าแน่นอนนะเหมือนโลตัสอะไรพวกนี้เลยซื้อคู่ถูกกว่าแน่นอนอย่าลืมไปบูชากัน ที่นี่เลยแอดมหาหวยนะ MAHAHUAY นะ มาช่วยกัน แล้วข้างในเนี่ยให้เลขกันทุกวันไม่ต้องห่วงให้ทุกวัน วันไหนให้ช้าให้เร็วอยู่แค่นั้นแต่ให้แน่นอนทุกวันนะอันนี้เป็นแนวทางฟรี ฟรีนี่นะ ดูกันได้เลย สำหรับวันนี้นะ อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าซึ่ง อาจารย์ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสมาอัดคลิปตอนไหน แต่แน่นอนมีอัดให้ตลอดอาจารย์อยู่ในนี้แหละ แน่นอนไม่ไปไหนนะ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดี